อธิบายเพิ่มก็คือว่า ตัวของทอง ที่ไม่ขึ้นนะครับ มาจากการที่อิหร่านครับ อิหร่านเนี่ยมีการทำบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยค่อนข้างน่าสงสัยนะครับ ถามว่าสงสัยเพราะอะไร เพราะว่าอิหร่านออกมาสงวนท่าทีครับ เออ ท่านได้ยินไม่ผิดครับ อิหร่านเพิ่งออกมาเมื่อ เมื่อคืนนะครับว่ามีการสงวนท่าที คือจริงๆเขาออกมาในมุมที่ว่าเขาไม่ได้พูดเชิงว่าจะโจมตีกลับเมื่อไหร่ครับเลย ปกติเขาไม่ใช่คนแบบนั้นครับ ไม่ใช่ประเทศแบบนั้น พอโดนโจมตีทีไรก็จะกลับมาทุกที รอบนี้เปลี่ยนรูปแบบครับ มันก็เลยทำให้หลายๆคนบอกเฮ้ยหรือว่าจะไม่เกิดวะ หรือว่ามัน มันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับ ก็จึงทำให้คนเนี่ยกังวลนะครับ กังวล กังวล รวมรวมเราด้วยเราก็กังวลว่า เอ๊ะ รอบนี้มาไม้ไหนแฮะนะครับ จะหนักกว่าเดิมไหม หรือ หรือ หรืออะไรนะครับ อันนี้คือประเด็นแรกที่ทองไม่ขึ้นนะครับ อิหร่านเปลี่ยนท่าที อย่างที่สองที่ทองไม่ขึ้น เพราะนะครับ ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยกลับมาแข็ง ถามว่าเรารู้ได้ยังไง คือเรา เราพบว่า โฟลว์ ของเงินที่เข้าอ่ะ ดันไปเข้าดอลลาร์ครับ ถามว่ารู้ได้ยังไงนะครับผม ก็รู้ได้จากกราฟที่เราทำภาพรวมทางเศรษฐกิจเนี่ย เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับว่าเกิดอะไรกันขึ้น โดย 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 โดยตารางที่ท่านเห็นคือ Excel นะ Excel ตัวเนี้ยกำลังบอกว่าเงินไปไหนบ้าง ผมจะมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ หนึ่ง วัน เจ็ด วัน หนึ่ง เดือนนะครับ ปรากฏว่าเงินในช่วงของที่ผ่านมาไหลออกจากทางฝั่งของบอนด์เนี่ย ตั้งแต่อายุ หนึ่ง ปีไปจนถึง สามสิบ ปี เข้าไหนบ้าง หนึ่ง คือเข้าตลาดหุ้น สอง ตลาดหุ้นของอเมริกาครับ ตลาดหุ้นของยุโรป เข้าตลาดหุ้นเอเชีย เข้าในฝั่งไหนอีก เข้าในดอลลาร์ครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาบวก สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็เข้าในตัวของทอง ทองโลกนะครับ บวกไป ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเข้าหนักสุดอะ ไปอยู่ในฝั่งของ บิตคอยน์ บิตคอยน์ นะครับ ที่เข้าหนักๆ เข้าเยอะๆ เข้าเน้นๆเลย เนี่ยแหละคือ คือภาพที่เจอครับ แต่ส่วนใหญ่อะผมเชื่อมั่นว่าน่าจะอยู่ในรูปแบบของดอลลาร์ซะมากกว่า การเข้าดอลลาร์เยอะๆ นั่นเป็นปัจจัยที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต่อทองคำนะครับ เพราะว่าทองคำมันผกผันกับดอลลาร์อยู่แล้วเนาะที่เราเห็นภาพกันนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูเรื่องของนี่ เอ่อ ฝั่งหนึ่งเป็นในตัวของทองคำ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นดอลลาร์นะครับ ยู เอส ดี เอ็กซ์ โอเค ท่านจะพบว่าทองมันก็ขึ้นเนาะ ดอลลาร์มันก็มานะครับ ปกติแล้วทองคำกับดอลลาร์จะผกผันกัน ก็คือทางตรงกันข้ามนะครับ อ่ะ เป็นลักษณะนี้ แล้วเอาไงต่อดีในสัปดาห์นี้ว่าทองเนี่ยจะจะวิ่งไปทางไหน ปัจจัยหลักๆนะครับที่คาดว่าน่าจะกระทบโดยตรงเนี่ยก็จะมีตั้งแต่วันอังคารไปจนถึงวันศุกร์ครับของสัปดาห์นี้เลย โดยตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยที่ออกมานะครับ นั่นคือในฝั่งของสัปดาห์นี้เป็นอเมริกากับยุโรปถ้าเป็นส่วนใหญ่ ญี่ปุ่นมาแบบมาวันเดียวแต่มาแบบมาแบบเยอะนะครับ วันพรุ่งนี้ให้ติดตามตัวของดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับ คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นลบต่อทองนะนะครับผมวันที่ สามสิบ ก็คาดการณ์ว่าทองเนี่ยน่าจะบวกได้จากตัว จี ดี พี ยุโรป การจ้างงานของอเมริกา แต่จะลบด้วย จี ดี พี ของอเมริกา ส่วนวันพฤหัสเนี่ยต้องติดตามการประชุม บี โอ เจ ถ้ามีการขึ้นดอกเบี้ยหลังจากเนี้ยจะเกิดเรื่องของการแพนิคเกี่ยวกับ อ่า carry trade ครับของเยนนะครับ ถ้าขึ้นเนาะ ถ้าขึ้นนะ แต่ถ้าไม่ขึ้นไม่มีประเด็นทองจะลงนะครับ แล้วก็ในวันพฤหัสเองอีกตัวหนึ่งก็คือ พี ซี อี ยังไม่เห็นคาดการณ์นะครับ ส่วนสุดท้ายคือวันศุกร์เนี่ย โอ้โห ตัวเลขเศรษฐกิจบานตะไทยนะครับ การจ้างงานนอกภาคการเกษตร อัตราการว่างงาน การจ้างงานเฉลี่ยรายชั่วโมง ก็ยังเห็นภาพที่ยังบวกต่อทองได้บ้าง เบื้องต้นสรุปอย่างนี้นะครับ ถ้าตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ย ทองยังมีโอกาสบวกเยอะๆนะครับ โอเค แล้วทิศทางล่ะของทองอ่ะ ในรอบเนี้ยนะครับ มองเป้าหมายด้านบนเท่าไหร่นะครับ ในในรอบนี้เองเนี่ย เรามองว่าเป้าหมายด้านบนจะเห็นติด สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก แล้วด้านล่างอ่ะลึกสุดใจนะครับ จะอยู่แถว สองพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ผมว่าไม่ไม่ได้ลึกขนาดนั้นสัปดาห์นี้หรอกนะครับ ถ้าใครอยู่ในฝั่งซื้อกันอยู่แล้วนะครับ สต็อปเนี่ยให้ไว้ที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญ โทษครับ ถ้าใครอยู่ในฝั่ง long นะครับ ฝั่ง long นะ ฝั่ง long สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ถ้าหลุด ยี่สิบ ต้องอยู่ในฝั่ง short กันนิดนึงนะสั้นๆนะครับ ลงไปถึง สองพันเจ็ดร้อย ถ้วนๆ เราจะเล่นใช้ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เป็นตัวตัดสินใจในการเข้าซื้อหรือขายครับ ผมเมื่อเช้าเนี่ยย่อลงมาถ้าเจอกันเร็วกว่านี้ ยี่สิบห้า น่าซื้อเนาะ สต็อป ยี่สิบ โอ้โหไม่แพงเลยนะครับ ตอนนี้กำไร สิบ เหรียญไปแล้ว เราเจอกันช้าไปขออภัยนะครับที่มาช้า โอเค ในตัวของทองโลกง่ายๆแค่นี้เลยครับ ส่วนในฝั่งของ ทองคำไทยต้องดูค่าเงินบาทก่อน บาทวันนี้กลับมาอ่อน สามสิบสามบาท เจ็ดสิบหก ตังค์นะครับ เมื่อเช้าเห็น สามสิบสามบาทแปดสิบ หลักๆคือ หนึ่ง ต่างชาติเทขายในบอนด์ สองหมื่นแปดพัน ล้านบาทในเดือนเฉพาะเดือนของเอ่อตุลาคมนะ แล้วในเดือนตุลาเนี่ยต่างชาติยังเทในฝั่งของหุ้นเนี่ยไปประมาณ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ สองหมื่นเก้าร้อย นะครับ ล้านบาท เทรวมกันเนี่ยในเดือนเกือบเกือบในเดือนของตุลาเนี่ย เกือบเกือบจะแตะประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท แน่นอนว่าบาทมันต้องอ่อนครับ ถามว่าแล้วทำไมต่างชาติถึงเท หนึ่งคือเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยที่เปลี่ยนไปสำหรับไทยครับ ก็คือดอกเบี้ยไทยนะครับ ลดลงตั้งแต่ในฝั่งของกนง.ประกาศลดดอกเบี้ยเนาะนะครับ แล้วสองการเมืองที่ไม่ค่อยนิ่ง สองเรื่องนั้นเป็นปัจจัยค่อนข้าง เอ่อ กดดันเศรษฐกิจบ้านเราครับ ให้ดูแบบ มันแปลกๆอ่ะ อืม เงินเลยไหลออกนะครับ นี่คือประเด็นหลักๆนะที่เข้ามา บาทยังมองอ่อนต่อนะครับ สามสิบสี่ บาทเป็นเป้า ใครที่อยู่ในฝั่งของ Gold Future เอาแค่ใครที่อยู่ในฝั่งของ ยู เอส ดี Future Series Z สองสี่ นะครับ ณ ปัจจุบันทำกำไรได้ หรือรอแถว สามสิบสามบาทแปดสิบ ก็ได้นะครับ ก็ฟินๆครับ โอเค ส่วนทองไทยใน Gold Future สิบ บาท Series Z สองสี่ ยังปรับขึ้นอยู่ ณ ตอนเนี้ย stop เราขยับขึ้นมาเป็น สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย ถ้าไม่หลุดโซนนี้ท่านถือต่อครับ แค่ขยับ stop นะ นะครับ ภาพยังเห็นการไปต่อได้ไม่ยาก นะครับ ด้านบน run trend ครับ ไม่มีประเด็นเพิ่ม นะครับผม ส่วนทองไทยที่เราลุ้นกันมาตลอดนะครับ ในฝั่งของทองคำไทย เล่นยากแต่เล่นได้นะครับ ที่เราบอกว่า stop ไม่ควรหลุด สี่หมื่นสามพันห้า สี่หมื่นสามพันสามร้อย เนี่ย นั่นถูกต้องแล้วครับ ใครที่อยู่ในฝั่ง long stop อยู่แค่นั้นเลย แล้ว run trend สัปดาห์นี้ด้านบนมอง สี่หมื่นสี่ สี่หมื่นสี่ สามร้อย นะครับ ที่เป็นเป้าไกลๆนะ โอเค เล่นง่ายๆครับ เล่นง่ายๆ คุยกับเราเล่นง่ายๆมากนะครับ ปัจจัยก็บาทอ่อนครับ โอเค นี่คือภาพ